สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะใช้ใน 2 ชั่วโมงนะคะ ก็คือชั่วโมงที่ 2 และชั่วโมงที่ 3 นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องของประเภทสารอาหาร วันนี้มาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของสารอาหาร อันดับแรกเลยก็คือโปรตีนนะคะ ประโยชน์ของโปรตีนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อกระดูก ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ แถมยังให้พลังงานแก่ร่างกายและควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือคาร์โบไฮเดรต ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีนะคะ จากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าคาร์โบไฮเดรตเราสามารถนำพลังงานนี้เอาไปออกกำลังกาย เอาไปวิ่งเล่นได้นะคะ ประเภทที่ 3 เกลือแร่ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ เกลือแร่ในที่นี้แบ่งออกเป็น 5 ประเภทด้วยกันได้แก่แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก ไอโอดีน และโซเดียมนะคะ มาดูกันว่าแคลเซียมให้ประโยชน์อะไร แคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ฟอสฟอรัสก็เช่นเดียวกันนะคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน เหล็กช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ไอโอดีนช่วยป้องกันโรคคอพอก โซเดียมช่วยควบคุมสมดุลของน้ำภายในและภายนอกเซลล์นะคะ ลำดับต่อไปเป็นวิตามินนะคะ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง และมีสุขภาพดีค่ะ วิตามินแบ่งเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือวิตามินที่สามารถละลายน้ำได้ วิตามินที่ละลายน้ำได้ได้แก่วิตามิน B และวิตามิน C วิตามิน B จะแบ่งออกเป็นวิตามิน B1 วิตามิน B2 นะคะ วิตามิน B1 ให้ประโยชน์ก็คือช่วยป้องกันโรคเหน็บชา วิตามิน B2 ให้ประโยชน์คือป้องกันโรคปากนกกระจอก วิตามิน C ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันหรือโรคลักกระปิดลักกระเปิดนะคะ ที่มีเลือดไหลออกตามซอกฟันเวลาแปรงฟันนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นวิตามินที่ละลายได้ในไขมันนะคะ ก็คือวิตามินนี้จะละลายในไขมันเท่านั้นจะไม่ละลายในน้ำ ได้แก่วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K หรือเรียกย่อๆว่า A D E K วิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาป้องกันโรคตาฟาง วิตามิน D ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง วิตามิน E ช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ วิตามิน K ช่วยทำให้เลือดแข็งตัวนะคะ อย่างเช่นนักเรียนโดนมีดบาดที่มือเนาะ ถ้าหากนักเรียนขาดวิตามินเคเลือดนักเรียนก็จะไหลไม่หยุดนะคะ ต่อไปสารอาหารประเภทที่ 5 ได้แก่ไขมัน อันนี้จะช่วยให้พลังงานให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง และเป็นตัวละลายวิตามินบางชนิดได้แก่ A D E K ซึ่งมันละลายได้ในไขมันนะคะทำให้ร่างกายนำวิตามินไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเอง สุดท้ายนะคะก็คือน้ำช่วยควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆให้เป็นปกติ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา ถ้าเราขาดน้ำเป็นเวลานานๆอาจทำให้เสียชีวิตได้ เราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้วนะคะ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ใครที่รับประทานน้ำน้อยก็อาจจะทำให้เกิดการมึนเมานะคะ รู้สึกวิงเวียนศีรษะอาจเป็นไปได้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้นักเรียน เช่นเคย คุณครูก็จะมีใบงานมาให้นักเรียนนะคะ ใบงานชั่วโมงที่ 2 ได้แก่ประโยชน์ของสารอาหารในแต่ละประเภท โดยให้นักเรียนเช็คถูกลงในช่องประเภทของสารอาหารให้ตรงกับประโยชน์ของสารอาหาร ยกตัวอย่างเช่น ประโยชน์ของสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย อะไรบ้างที่ให้พลังงานแก่ร่างกายโปรตีนให้พลังงานแก่ร่างกาย นักเรียนก็ติ๊กเลย คาร์โบไฮเดรตให้พลังงาน เกลือแร่ให้ไหม ไม่ให้ก็ไม่ต้องติ๊ก วิตามินให้ไหม ไม่ให้ก็ไม่ต้องติ๊ก ไขมันให้ไหมคะ ให้ก็ติ๊ก และสุดท้ายน้ำไม่ให้นักเรียนก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ ต่อไปเป็นใบงานที่ 3 นะคะ ชั่วโมงที่ 3 อันนี้ให้นักเรียนตอบคำถามลงไป ในคำถามครูก็จะมีคำถามให้นักเรียนก็แค่ตอบคำถามลงไปแค่นี้ อันนี้ไม่ยากนะคะ ใบงานทุกใบงานอย่าลืมใส่ชื่อเลขที่ชั้นแล้วเก็บไว้ให้คุณครูประจำชั้นนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
แล้ววันที่เปิดเทอมเราค่อยมาส่งให้คุณครูในห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ